สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเปลี่ยนเจ้าชื่อไดรฟ์นะครับ ก็คือเจ้าชื่อที่อยู่เหนือตรงนี้นะครับ เหนือหลอดฟ้าๆตรงนี้นะครับ วิธีการนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆอยู่ใน Windows 10 แล้วก็เปิดเจ้า my com หรือ This PC ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปคลิกขวาในส่วนของไดรฟ์ที่เพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ในตัวอย่างผมจะเปลี่ยนเจ้าชื่อของไดรฟ์ H ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกขวาลงไปครับผม จากนั้นนะครับในเมนูตรงนี้นะครับ ให้ไปในส่วนของ Rename ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง จิ้มลงไป1ที และเพื่อนๆก็พิมพ์ชื่อที่เพื่อนๆต้องการลงไปได้เลยครับ ผมจะพิมพ์คำว่า backup drive นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยก็กด enter ไป1ทีครับผม จากนั้นในส่วนตรงนี้มันจะมี pop up แดงๆ เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่ม Continue ตรงนี้นะฮะ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ จิ้มลงไป1ที เพียงเท่านี้นะครับ เจ้าชื่อไดรฟ์ของเพื่อนๆก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ